นี่บรรยากาศ
สถานีบางยี่ขัน บางยี่ขัน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางยี่ขัน Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีสิรินธร ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, Sirindhorn. Train doors open on the left. สถานีต่อไป สถานีบางพลัด ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางพลัด Train doors open on the left.
สถานีบางพลัด บางพลัด โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางพลัด Station. Please mind the gap between train and platform. สถานีต่อไป สถานีบางอ้อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางอ้อ Train doors open on the left. สถานีบางอ้อ บางอ้อ โปรด สถานีต่อไป สถานีบางโพ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย Next station, บางโพ Train doors open on the left.
ครับ
บ้าน
เดี๋ยว
โอ้โห แม่น้ำ
มีบ้านเนี่ยใกล้แม่น้ำเจ้าพระยามาก เรือแบบค่อยๆแอบไปด้วย วิ่งบนแม่น้ำ
อืม
สถานีบางโพ บางโพ โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ บางโพ Station
เนี่ยนี่ก็ตกตกเต็มเลย
อืม ฝนตก
ต้องไปข้างนอกไม่ได้ต้องอยู่แต่ในห้าง
สถานีต่อไป สถานีเตาปูน ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไปสายสีม่วงได้ที่สถานีนี้ Next station เตาปูน
เอ้า
Train doors open on the left. Passengers can connect to the Purple Line at this station.
เปลี่ยนเป็น Purple Line
สถานีเตาปูน เตาปูน โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากรถ เตาปูน Station สถานีต่อไป สถานีบางซื่อ ประตูรถจะเปิดทางด้านซ้าย ท่านสามารถเปลี่ยนเส้นทางไป สายสีแดง แดงอ่อน และรถไฟรฟท.ได้ที่สถานีนี้ Next station บางซื่อ Train doors open on the left. Passengers can connect to the Red Line, Light Red Line, and SRT Railway at this station.